พี่ยุทธครับ น้องยุทธคะ เนี่ยมันจะตามมาถึงบ้านเราไหม มันจะตามมาถึงบ้านถึงญาติพี่น้องอะไรเราหรือเปล่ามันจะดูดเงินในบัญชีเราได้ไหม ถ้าจ่ายแล้วมันจะจบไหมและเอกสารที่ให้ไปล่ะ มันจะเอาไปทำเรื่องผิดกฎหมายไหม มาฟังกันผมมีคำตอบ สวัสดีครับผมก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับกับช่อง Life style by yut นะครับผม ก็ผมก็จะมาตีแผ่เรื่องราวอัปเดตต่างๆของแอปสินเชื่อมิจฉาชีพนะครับผม ประเด็นวันนี้เดี๋ยวผมจะหยิบยก ห้าคำถามที่ผมเจอบ่อยที่สุดมากที่สุด หลายๆคนถามคำถามนี้อีกคนนี้ถามคำถามนี้คนนี้เอาคำถามนี้ นะครับผม เดี๋ยวผมจะตอบคำถาม ทั้งห้าคำถามนี้นะครับโหยอดฮิตมาก นะครับผม ลงไปในคลิปนี้เลยนะครับ คำถามที่หนึ่งครับผม ถามว่าถ้าเราไม่จ่ายมันเนี่ย มันจะตามมาถึงบ้านเราไหม ตามถึงที่ทำงานเราไหม นะฮะตามไปถึงญาติพี่น้องเราไหมที่บ้านตามต่างจังหวัด คำตอบคือ มันไม่กล้ามาครับนะฮะ หลายร้อยคนรอมันเป็นเดือนแล้วครับมันยังไม่มาเลยครับ จะให้โอนอย่างเดียว ต้องโอนอย่างเดียว นะครับผมก็มีคลิปหนึ่งที่ผมก็พูดไปแล้วว่าผมถามว่าบริษัทมันอยู่ไหนจะเอาเงินไปจ่าย มันบอกอยู่กรุงเทพผมก็ถามอีกกรุงเทพอยู่ส่วนไหนของกรุงเทพ เดี๋ยวจะเอาเงินไปจ่ายเองนะฮะ แล้วบอกไม่ได้ไม่ได้ติดโควิดนู่นนี่นั่นอ้างต่างๆนานา ก็คือ มันไม่กล้าเจอเรา นะครับ ไม่อยากจะมาหาเราด้วยซ้ำจะให้โอนอย่างเดียวนะครับพวกมิจฉาชีพ จำไว้นะครับคำถามแรกเออคำถามแรกนี่อุ่นใจได้เลยนะครับผม ตำรวจหลายท่านก็บอกว่าโอ้โหไม่รู้จะไปหามันที่ไหนมันก็ไม่กล้าออกมาด้วยนะฮะ มันไม่กล้ามาหาเราคือมันจะกดดันเรา ด้วยการโทรข่มขู่เท่านั้น โทรข่มขู่ตามญาติพี่น้อง ว่าเดี๋ยวจะมีเออจะส่งคนไปลงพื้นที่นะฮะ ทางพี่พี่คนใต้เขาบอก เนี่ยรอเป็นเดือนแล้วเนี่ย ยังไม่มีใครมาหาเลยถ้ามาหา เราก็จะได้แจ้งความ ถ้ามาหาเราก็จะได้เออมามาคุยกันเราก็อยากเห็นหน้ามันเหลือเกินพนักงานแต่ละคนที่จะมาเก็บตังเรานะฮะพวกมิจฉาชีพเราจะได้เคลียร์เงินกันตรงนั้น นะครับผม สรุปคำถามที่หนึ่งถ้าเราไม่จ่ายมัน มันจะตามมาหาถึงเราไหม ตอบว่าไม่ครับผม นะฮะ มาถึงคำถามที่สองนะครับผม ไอเอกสารที่เราให้ไปเนี่ยไอข้อมูลทางบัญชีเนี่ย แล้วเราไม่จ่ายมันเนี่ย มันจะสามารถดูดเงินจากบัญชีเราได้ไหม นะครับผมไอ้ที่มันข่มขู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะหักเงินออกจากบัญชีนะฮะเออนะครับนะคะทุกๆเดือน นะครับคำตอบคือ ยากครับ ไม่ได้ครับ เพราะว่าข้อมูลทางบัญชีอ่ะทางธนาคารเนี่ย ยากมากครับที่จะสามารถแฮ็กข้อมูลเข้าไปหักเงินจากบัญชีเราได้นะครับผมนี่คือคำตอบนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมเสนอไปให้อีกนะครับ การที่ เงินจะออกจากบัญชีเราละเออเราได้เนี่ย นอกจากพนักงานจากธนาคารเท่านั้นนะครับผม ในกรณีที่คุณไปทำสัญญาเงินกู้กับธนาคารหรือสินเชื่อกับธนาคาร แล้วกำหนดกันว่าเอ่อกับสัญญากับทางธนาคารว่า จะมีการหักเงิน ทุกๆเดือนเดือนละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ระหว่างธนาคารเท่านั้นนะครับที่จะสามารถ หักหักเงินออกจากบัญชีเราได้จะไม่เรียกว่าดูดนะครับหักเงินออกจากบัญชีเราได้ในแต่ละเดือน ยกตัวอย่าง ของผมเองของยุทธเอง ที่เราทำสัญญาเงินกู้กับธนาคารธนาคารหนึ่งไปนะครับผมผมกู้ประมาณ สาม สี่ ห้าแสน มาแล้วนะครับ เราก็ได้ตกลงเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะลายลักษณ์อักษรนะครับ ว่าต้องให้ธนาคารหักเงินเราต่อเดือนเดือนละ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน นะครับแล้วแต่ยอดเงินที่ผมกู้อันนี้คือสินเชื่อที่ถูกกฎหมายนะครับ จบนะครับคำถามที่สอง ไม่สามารถที่จะดูดเงินออกจากบัญชีธนาคารเราได้การป้องกันของธนาคารเราสูง นะครับผม มาถึงคำถามที่สามนะครับผม มาอย่างรวดเร็วนะครับผม คลิปนี้ตอบเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับผม คำถามที่สาม ถามกันมา ฮิตอีกแล้วครับเป็นคำถามเอ่อเอกสาร ที่เราให้ไปเนี่ยกรอกข้อมูลให้ไปเนี่ยเอกสารหน้าบัตรประชาชนหลังบัตรประชาชนข้อมูลเอกสารทางบัญชีเอ่ย ถามว่า มันจะเอาไป ทำเรื่องผิดกฎหมายหรือเปล่า นะครับผม อันนี้ผมตอบเลยนะครับ คุณป้องกันไว้ก่อน คุณไปแจ้งความไว้ก่อนหรือถ้าไม่แจ้งความเนี่ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับผม คำตอบคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะฮะอันนี้เป็น ความคิด แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับที่ผมผ่านมานะครับผมเพราะผมก็กลัวเหมือนกันผมก็เคยส่งเอกสารไปเหมือนกันนะครับ นะฮะ ส่งเอกสารไปก็ทั้ง เรื่องกู้สินเชื่ออะไรพวกนี้พวกแอปมิจฉาชีพก็เหมือนพี่ๆน้องๆทุกคนนั่นแหละ ผมทั้งบิดทั้งโอนทั้งบิดทั้งโอนสองอย่างนะฮะ ที่ใครได้คุยกับผมใน ช่องติดต่อส่วนตัวเนี่ยผมก็จะบอกหมดผมทั้งโอนทั้งบิด นะครับผม ข้อมูลตรงนี้เนี่ย เอกสารที่มันจะเอาไปทำเรื่องผิดกฎหมายหรือไปกู้อะไรต่อเนี่ยหรือจะส่งให้ทางบัญชีเอ่อบัญชีดำนู่นนี่นั่นไปกู้ต่อทำเอ่อให้หนี้เราสูงขึ้นอะไรไงอย่าเพิ่งกังวลนะครับ อย่าเพิ่งกังวลหรือจิตตกเครียดไปใหญ่ นะฮะ คือการที่มันจะเอาไปทำไปเรื่องกู้อะไรพวกเนี้ยเอกสารอะไรพวกเนี้ย หนึ่งเลยคือมันเป็นมิจฉาชีพนะฮะมันจะทำอะไรมันน่ะเราไม่ต้องสนใจนะครับผม เราลงบันทึกประจำวันอะไรกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว แล้วเราไปทำบัตรประชาชนใหม่นะฮะ ทำบัตรประชาชนใหม่เลยไอ้ใบเก่าอ่ะช่างมันถึงเลขประจำตัวสิบสามหลักมันจะเหมือนเดิมก็ช่างมันไม่เป็นไรนะฮะ เราทำเป็นรูปแบบใหม่ของเราเสื้อผ้าใหม่ทรงผมใหม่อะไรเงี้ย ก็คือบัตรใหม่เราบัตรเก่าเราปล่อยมัน นะครับผมอันนี้เป็น ข้อมูลส่วนตัววิธีแก้ แก้ไขส่วนตัวของผมนะครับแต่ถ้าพี่ท่านไหนเนี่ย มีความคิดอีกแบบนึง เม้นเข้ามาได้ครับช่วยๆกันครับมันจะจะได้มีหลายแนวทางนะฮะ คือผมจะบอกว่าการที่จะเอาหลักฐานเราไปกู้ต่อเนี่ย มันจะกู้ได้ไงอ่ะมันไม่มีลายเซ็นของเราเลยอ่ะนะไม่มีสัญญาเลยอ่ะ มันจะเอาแค่รูปภาพเราเนี่ยเหรอ พี่พี่พี่ลองคิดดูมันจะเอาแค่รูปภาพเราเนี่ยเหรอแคปรูปภาพไปของเราเออ รูปภาพที่เราถ่ายอย่างเงี้ย กับบัตรประชาชนเนี่ยนะมันจะกู้กันง่ายอะไรขนาดนั้นนอกจากที่เราไปกู้มันแล้วมันเป็นมิจฉาชีพที่มันให้เงินเรามาง่ายไม่ถึงสองนาทีไม่ถึงสามนาทีเลยที่มันให้มานะฮะ อันนี้ก็เป็นคำตอบของคำถามที่สามนะครับผม นะฮะพี่ๆก็ลองวิเคราะห์ดูนะ ใช้วิจารณญาณนะครับ อย่าเครียดอย่าวิตกอย่ากังวลไปก่อนเข้าใจไหมครับ โอเคนะครับคำถามนี้นะครับ มาคำถามที่สี่นะครับผมคุณยุทธคะ แล้วถ้าเราไม่จ่ายมันเนี่ย เราจะติดหนี้เครดิตบูโรไหมเนี่ยเออมันจะดิสเครดิตเราไหมอ่ะ ผมตอบเลยครับ no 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 มันไม่เกี่ยวกัน แอปมิจฉาชีพมันผิดกฎหมายอยู่แล้วมันเป็นโจร มันเป็นผู้ร้าย เราจะเสียเครดิตได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อสินเชื่อมันยังผิดกฎหมายเลยอ่ะ เออ ใช่ไหมครับสินเชื่อมันยังผิดกฎหมายอ่ะ เราไม่ติดเครดิตบูโรอยู่แล้วมันไม่เกี่ยว เครดิตบูโร คือ สิ่งที่เราไปกู้กับ พวกธนาคารนะฮะ เกี่ยวกับธนาคารเอ่อเกี่ยวกับผ่อนรถ ผ่อนรถยนต์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ร้านค้ามือทงมือถือ อีออนพอมมิตอะไรพวกเนี้ย นะครับกู้ธนาคาร ถ้าเราเอ่อไม่จ่ายหรืออย่างเงี้ยโอ้โหติดหนี้ สองสาม เดือนจนไม่จ่ายไม่ชำระ เครดิตบูโรเราจะติดแน่นอน เครดิตบูโรคือ มันเป็นเหมือนโรงงานอะเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอะเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์ศูนย์รวมข้อมูลของเครดิตเราที่เราไปทำเสียมาเนี่ย มันจะเก็บเป็นเครดิตเป็นบูโรไว้นะครับผม คำตอบสั้นๆคือข้อนี้ เราไม่ติดเครดิตบูโรครับ ไม่โดนดิสเครดิตใดๆทั้งสิ้นนะครับ แอปสินเชื่อมิจฉาชีพไม่มีสารระบบ ไม่มีในสารระบบทางกฎหมายของเงินกู้สินเชื่อต่างๆนะครับผม ไม่มีการไปขึ้นลงขึ้นศาลอะไรไม่มีเพราะว่ามันผิดกฎหมาย ให้มันมาขึ้นศาลสิครับแล้วเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย รอเป็นปีเป็นชาติแล้วแต่ละคนเนี่ยทำไมมันไม่มานะฮะให้มาขึ้นศาลสิครับ เออเราจะได้มาเคลียร์เงินกัน นะ สำหรับคำถามที่สี่โอเคนะครับผมตอบแบบ รวดเร็วทันใจนะฮะ ชัวร์เป๊ะไม่มีการเสียเครดิตไม่ติดเครดิตบูโร โอเคไปคำถามต่อไปครับ มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วครับผมคำถามที่ห้า นะฮะพี่ยุทธคะพี่ยุทธครับน้องยุทธ ถ้าพี่โอนไปแล้วถ้าน้องโอนไปแล้วจ่ายไปแล้วมันจะจบไหม ผมตอบเลยครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะจบ เอ้าทำไมอ่ะโอ้ตายเครียดแล้วทำไมพี่ยุทธตอบแบบนี้วะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตายตายตาย มันมีหลายคน นะฮะมีหลายคนมากเยอะจริงๆโอนไปแล้ว อ้าวอีกสิบนาทีทำไมโอนเข้ามาอีกอ่ะ ตายโดนดอกอีกงานนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมตอบไว้เลยเป็นเรื่องจริง เนี่ยคนที่ดูผมอยู่ก็เป็นจริงไหมล่ะลองคอมเมนต์ดูเลย จ่ายไปแล้วมันไม่จบอ่ะ เออจ่ายแล้วมันไม่จบทีนี้ผมก็แนะนำไปเลย อันนี้ในกรณีที่ เอ่อ คุณอยากจ่ายนะในกรณีที่คุณอยากจ่ายนะและคุณอยากจบอ่ะ ผมแนะนำไปเลยเพราะว่าอันนี้ผมก็ทำมานะครับแต่ผมไม่แนะนำเอ่อไม่สนับสนุนให้โอนเงินโอนเงินโอนเงินคืนนะ เข้าใจไหมครับ อันนี้คือผมจะแนะให้ฟังว่าวิธีของผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ที่ผมเอามาเนี่ย ผมให้มันครบเจ็ดวันก่อน แล้วให้มันโทรมา ผมได้คุยกับมันว่า ถ้าโอนไปแล้วเนี่ย ต้องจบนะ ถ้าไม่จบโอนมาอีกไม่จ่ายนะไม่สนใจด้วย และนี่ก็ไม่กลัวประจานด้วย นะ อันนี้คือลองทำตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับตอนแรกที่ผมทำนะ เอ่อถ้าใครได้คุยกับผมในส่วนตัวช่องทางติดต่อเนี่ย ผมจะคุยในทำนองเนี้ย เอ่อจริงๆอาจจะไม่อ่าอาจจะมีคำไม่สุภาพนะครับ นะฮะที่ที่ผมคุยในช่องติดต่อส่วนตัวแต่อันนี้เห็นเป็นเอ่อ YouTube ก็สุภาพนิดนึง จริงๆผมเป็นคนแบบ สาย dark อะฮะสายบู๊นะครับผมไม่ชอบเกี่ยวกับไอ้พวกมิจฉาชีพอะไรพวกเนี้ย มัน อารมณ์มันจะขึ้นนะฮะน่ะผมก็บอกมัน ผมบอกว่า ถ้าจ่ายแล้วต้องจบนะ ถ้าไม่จบมีโอนมาเท่าไหร่มีโอนมาให้หมดจะเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนโอนเข้ามา โอนเข้ามาเลยอันนี้คือผมขู่มันนะโอนเข้ามาเลยนะ และจะไม่เปลี่ยนบัญชีด้วยบัญชีนี้เลยที่ให้ไปโอนมามึงโอนมานะฮะผมพูดแบบนี้นะ รวยรวยนักใช่ไหมโอนเข้ามา และไม่มีการรับผิดชอบไม่มีการโอนคืนเพราะนี่ไม่กลัวการประจานนะฮะอันนี้ตัวผมนะครับไม่กลัวการประจาน คือคนไม่กลัวไงมันมีหลายคนในประเทศไทยเราเนี่ย ประมาณสักสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่โดนกันแล้วไม่กลัวไม่กลัวการประจาน นะฮะ ก็บิดกันหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยบิดกันหมด อันนี้คือเอ่อที่ผมแก้ไขนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราจะโอนคืนสมมุตินะแต่ผมก็ไม่สนับสนุนให้โอนคืนนะฮะผมสนับสนุนคือการบิดสถานเดียว อันนี้คือคนที่อยากจะจบอะเพราะว่าเออทางญาติพี่น้องเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะเออเรามีหน้าที่การงานเรามีหน้ามีตามีชื่อเสียงอะไรประมาณนึงนะฮะเราไม่อยากที่จะมาเกี่ยวข้องแวะกับไอ้พวกเนี้ยคือเราพลาดไปอะสมัคร พลาดทำเออลองลองดูอะว่าเครดิตเราจะได้ไหมก็โดนพลาดมาโดนแบบนี้ ก็คือ อย่างที่สองที่เราจะแก้ไขก็คือ คุณไปปิดบัญชีก่อนแล้วคุณโอนไปนะฮะจะไม่มีเงินเอ่อเงินไม่สามารถโอนเข้ามาได้อีกนะครับก็เหมือนทั่วๆไปถ้าบัญชีผมปิดไปแล้วก็ไม่มีใครโอนเข้ามาได้นะฮะอันนี้คือถ้าอยากจะโอนนะอยากจะจบนะครับอันนี้ก็เป็น แนวทางที่สองนะครับ โอเคนะครับ คำถามที่ห้าที่ว่าถ้าจ่ายแล้วจะจบไหมก็มีสองวิธีที่เลือกนะครับผม เอาวิธีที่สามของผมไหมครับบิด ผมบิดสถานเดียว นะครับบิดสถานเดียว ก็โอเคนะครับ ทั้งห้าคำถามผมตอบหมดแล้วนะครับผมก็อยู่ที่ว่าพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนจะเอาคำตอบของผมเนี่ยไปปรับใช้แล้วก็วิเคราะห์ดูว่าเราจะทำยังไงกับไอ้พวกนี้ดีแล้วก็กับคำถาม ที่ เราสงสัยดีนะฮะแต่ละคนสงสัยสองคำถามแต่ละคนสงสัยหนึ่งคำถามแต่ละคนสงสัยสามคำถามผมให้ห้าคำถามเลยครับผมตอบให้หมดห้าคำตอบ นะฮะวันนี้กะว่าจะเป็นคลิป ให้มันจบเร็วแบบห้วนๆหน่อยแต่ว่าเน้นๆเนื้อๆนะครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปคลิปยุทธใหม่เนี่ย ก็ <coughs> ไปดูย้อนหลังได้นะครับว่ามันจะไล่เรียงมาเป็นละ step ทีละ step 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 อย่างเงี้ย เนาะ ก็ลองดูครับเผื่อมันเป็นประโยชน์นะฮะมันเป็นเรื่องเตือนภัยเนี่ยเออถ้าเราไม่โดน เออญาติๆเราอาจจะโดนเราจะได้ไปแนะนำได้นะครับ ว่าเราต้องแก้ปัญหาแบบนี้ เราต้องแก้ไขกันแบบนี้ป้องกันกันแบบนี้ นะครับผม ก็อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ นะฮะแล้วก็เอ่อฝากติดตามแล้วก็ ฝากกดแชร์กันเยอะๆนะครับเพราะว่าคลิปผมมันจะได้แบบให้คนอื่นได้เห็นนะฮะ มันยังมีอีกหลายหมื่น นะหลายหมื่นคน เหยียบแสนนะครับในข่าวก็คือโดนโดนกันเป็นแสนแสนคนที่ที่โดนเอ่อเกี่ยวกับพวกแอปมิจฉาชีพพวกเนี้ย เอ่อ ผมรู้รู้ได้เลยว่าไลน์ผมอะจะเด้งขึ้นมาทุกวันที่เด้งขึ้นมาก็คือเอ่อพี่ๆน้องๆที่โดนกันแล้วอยากมาปรึกษาผมนั่นแหละผมจะรู้ทันทีว่า ไลน์เด้งขึ้นมาเนี่ยเสียงหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเสียงไลน์ที่เขา add add มานะครับ และอีกเสียงหนึ่งอ่ะมันเป็นเสียงที่เราคุยกันแบบ เอ่อพี่ๆที่คุยกันอยู่แล้วมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่ง ผมจะรู้เลยว่าอีกเสียงหนึ่งเนี่ยคือไลน์เอ่อไลน์ของเสียงที่ add มาใหม่คือเพื่อนใหม่ ผมดีใจนะครับที่ได้เจอหน้าใหม่ๆเพราะว่าเราจะได้ปรึกษากันอีกส่วนหน้าเก่าเขาก็ผ่านกันได้มาหมด จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ คือมันต้องมีการที่ว่าสบายใจขึ้นต้องดีขึ้นถ้าคุยกับผมแล้วถ้ามัน down ลง drop ลง ก็ไม่ต้องคุย คือคุยกับผมมันต้องดีขึ้น นะ ต้อง up ขึ้น ชีวิตเราต้องดีขึ้น อย่างน้อยๆอ่ะถ้ายังไม่ดีขึ้นเรานิ่งก่อนสงบนิ่งก่อน นะฮะแต่ห้ามเครียดห้ามวิตก คนเรามีสิทธิ์หยุดนิ่งได้แล้วค่อยเดินต่อค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม พี่ๆน้องๆทุกท่านที่ยังติดตามคลิปยุทธอยู่นะครับ ติดตามแล้วก็ฝากแชร์ไป ให้หลายๆคน ได้รับรู้กันนะครับเป็นเรื่องเตือนภัยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปผมจนจบคลิปเอ่อแล้ว ส่วนเรื่องอย่างอื่นหรือมีปัญหาอย่างอื่นเนี่ย ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแอป สินเชื่อพวกนั้นนะครับก็ยังไงก็ทักทายมากันได้ ทาง Facebook เอ่อ ซี เจริญ พาวเวอร์ นะครับทางเพจ Lifestyle by yut ทาง ไลน์ ไอ ดี Y U T W A N ผมจะลงไว้ตรงนี้นะครับลงไว้หน้าเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องไปกดไอ้ตรงสามเหลี่ยมอะไรอะใต้คลิปดูกันนะบางบางคนเอ่อก็ก็ไม่รู้เนาะ ว่าจะกดเข้าไปติดต่อผมยังไงผมก็ลงตรงนี้เลยเนาะลงข้างหน้าเราจะได้รู้กัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆครับที่เอ่อเข้ามารับชมคลิปยุทธนะครับโอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ